มาอีกแล้วเพื่อนๆคะได้เบิ่งไปค่ะซุปเปอร์มัมเพื่อนๆพี่ๆถ้าผู้ใดบ่ทันได้เบิ่งต้องเข้าไปเบิ่งเด้อค่ะซุปเปอร์มัมค่ะเพื่อนๆคะโอ้ยสุดยอดค่ะสะออนหลายค่ะเพื่อนๆคะ บอสโจกับน้องอุ๋งอิ๋งเนาะใส่ชุดมาแพ็คคู่เนาะเห็นว่าเห็นเพิ่นลงตั้งแต่ในแฟนเพจตั้งแต่โดนแล้วว่าเพิ่นไปออกรายการนี่แต่ว่ามื้อนี้เพิ่ง on air เนาะเพื่อนๆพี่ๆคะได้เบิ่งกันพร้อมกันทั่วประเทศไปเบิ่งค่ะ ไปชมความน่ารักของน้องค่ะเพื่อนๆค่ะอยู่ในซุปเปอร์มัมแอดก็พลาดบ่ได้ก็ต้องเข้าไปหาเบิ่งค่ะเพื่อนๆค่ะเบิ่งแล้วก็เบิ่งอีกเพราะว่าน้องมีความน่ารักความสดใสความเป็นธรรมชาติเนาะเพื่อนๆพี่ FC แฟนเพลงแฟนคลับของน้องอย่าลืมคืนนี้เพิ่นเล่นอยู่ขอนแก่นค่ะเพื่อนๆค่ะบ้านหนองหญ้าปล้องค่ะ ไปให้กำลังใจน้องไปเกาะติดเวทีได้เด้อค่ะเพื่อนๆค่ะ ไปเบิ่งค่ะ ไปลุ้นกันว่าคืนนี้น้องสิใส่ชุดใดสีใดออกมาหน้าเวทีออกมาทำการแสดงให้เพื่อนๆพี่ FC ได้รับชมได้รับฟังกันเนาะมาเป็นกำลังใจให้น้องคือเก่ามาปั่นวิวให้คือเก่าค่ะ เพิ่นเฮ็ดเพลงใดเพิ่นสร้างสรรค์ผลงานเพลงใดออกมาเฮากะคอยติดตามเว้าเลยว่าชื่ออุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงชื่อนี้เว้าขึ้นมาบ่มีผู้ใดหน้าที่นี้ที่จะบ่รู้จัก แฟนเพลงแฟนคลับ ทางอีสานบอกเลยว่าตอนนี้น้องมาเป็นอันดับหนึ่งน้องยืนหนึ่งมาตลอดบ่ว่าน้องจะสร้างสรรค์ผลงานเพลงอีหยังออกมาก็ตามแต่เฮากะคอยสนับสนุนเพราะว่าเฮาเป็น FC ของน้องแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะยืนที่หนึ่งอยู่ในใจเสมอค่ะบ่ว่าเพิ่นจะสร้างสรรค์ผลงานเพลงอีหยังออกมาก็ตามแต่เพื่อนๆพี่ๆ FC ของน้องนี่น่าฮักเสมอ ไปเฝ้าติดตามไปชมไปให้กำลังใจขนาดว่าเพิ่นไปพักอยู่บ้าน ก็มีเพื่อนๆพี่ๆ FC พากันหลั่งไหลไปให้กำลังใจเพิ่นบ่มีเวลาได้พักได้ผ่อนกะพักผ่อนในเด้อน้องอุ๋งอิ๋งหาเวลาพักผ่อนในเด้อเดี๋ยวสิบ่สบายแม่นบ่คะเพื่อนๆคะนี่แหละค่ะมื้อนี้ก็มาแจ้งข่าวว่ามื้อนี้เพิ่นเล่นอยู่ไส เพิ่นเล่นอยู่ จังหวัดขอนแก่นค่ะเพื่อนๆค่ะอำเภอโคก โพชัยตำบลทรัพย์สมบูรณ์บ้านหนองหญ้าปล้องคืนนี้สดๆร้อนๆไปชมกันค่ะหน้าเวทีบอกเลยว่าเหนียวแน่นแฮงบ่มีหม่องใดว่าง ไปซ่า ก็สิได้อยู่ทางหลังคันไปก่อนก็สิได้อยู่ทางหน้าแม่นบ่คะนี่แหละค่ะเพื่อนๆคะแอดก็อยากมีโอกาสถ้าแอดได้กลับเมืองไทยแอดก็พลาดบ่ได้แอดสิไปเบิ่งให้เห็นกับตาไปเบิ่งความน่ารักไปเบิ่งความเป็นดาวจรัสฟ้าว่า ได้ฟังเสียงเพิ่นถ่ายทอดออกมาแต่ละผลงานเพลงนี่เด้อค่ะ แสงตะวันจ้าข่อยมักหลายพี่น้องค่ะข่อยบอกเลยว่าข่อยมักหลายสะออนคักเสียงนี่เป็นแบบได้ฟังเทื่อใดนี่แบบ ฟังแล้วฟังอีกเด้อพี่น้องคะคือแบบว่าเสียงเพิ่นแบบมีพลังอะน่ะคันเฮาได้ฟังแล้วแบบเฮ็ดให้เฮาฮึบๆขึ้นเนาะเพื่อนๆคะเพื่อนๆพี่ๆ FC อย่าลืมไปให้กำลังใจน้องเด้อค่ะไปเกาะติดหน้าเวทีไปชมไปเบิ่งว่า แสงสีเสียงของสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพิ่นยิ่งใหญ่อลังการขนาดใดไปให้กำลังใจเพิ่นคือเก่าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ